นี่คือเรามีจิตใจบริสุทธิ์และให้ความเป็นธรรมกับเขา เขาก็จะมีความจงรักภักดีต่อผืนแผ่นดินนี้เหมือนกัน ต่อกฎกติกาที่เราให้ความเป็นธรรมเขาผมขอทำความเข้าใจกับพวกเราอย่างนี้นะเพื่อจะได้สบายใจนะว่าในฐานะประธานเนี่ยมีทัศนคติแบบนี้กับเรื่องนี้เพราะเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องไม่ใช่เฉพาะกฎหมายหรือระเบียบเท่านั้นนะแต่มันเป็นการร่างระเบียบด้วยแต่ที่การร่างระเบียบเนี่ยถ้าเราทัศนคติเราผิดเนี่ยมันจะร่างระเบียบผิดนะ พอร่างระเบียบผิดแล้วเนี่ยเวลาปฏิบัติยากมากแต่ในขณะกันถ้าเราร่างระเบียบหลวมเกินไปมันก็จะเป็นช่องทางให้พวกทุจริต คอร์รัปชันหาเงินอีกเนี่ยจะทำยังไงเท่านั้นแหละวันนี้คือความยากที่ผมเองก็หมดปัญญานะผมก็หมดปัญญาที่จะทำตรงนี้จุดนี้นะฮะฝากขอบคุณแค่นี้ครับพูดแค่นี้พอ จะต่อเลย จะได้รู้แนว
ต้องเรียนถามว่าท่านอนุกรรมการจะมีข้อเสนอแนะอะไรไหมครับในเรื่องวาระที่3เนี่ยนะครับ เรื่องกระบวนการทำงานนะครับ เชิญครับ
เรียนท่านประธานครับผมมานะงามเนตรครับในฐานะศิษย์เก่ากรมการปกครองครับ ตอนนี้ปฏิบัติงานที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติครับ ผมได้ เห็นวาระการประชุมแล้วก็ ลงไปลึกเพราะว่าเป็นทั้งคนที่ช่วยดูแลด้านนโยบาย และปฏิบัติแล้วก็ให้ความรู้เป็นที่ปรึกษานะครับผมตั้งข้อสังเกตไว้หลายอย่างครับท่านประธานครับประการแรกเรื่องการอนุมัติตามที่บอกว่า ลงรายการสัญชาติไทยตามมาตรา 23 ที่พี่ประดิษฐ์ผมขออนุญาตเรียกพี่ประดิษฐ์แล้วกันครับ ได้รายงานไว้นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วกระทบกับ พี่น้องประชาชนประการสำคัญก็คือ ตอนนี้เลขประจำตัว 13 หลัก ที่ นายอำเภออนุมัติชื่อทั้งหมดตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคมนะครับผมตระเวนหลายพื้นที่ สำนักทะเบียนรอเลข 13 หลัก ซึ่งผมเคยทักท้วงไว้ตั้งแต่ตอนที่ ร่างกฎหมายทักท้วงผอ.วินัทนะครับว่าถ้าหากว่าเอาเลขมาไว้ที่ส่วนกลางเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นปัญหาตรงนี้ซึ่งเขาเคยให้นายอำเภอออกเลขให้ แล้วก็มีเพียงแค่บางพื้นที่ที่เป็นเรื่องของการทุจริตส่วนกลางก็เลยเอามาล็อกไว้มี password ตั้งแต่นายอำเภอหัวหน้าฝ่ายอะไรไปหมดเลยและตอนหลังเนี่ยบอกว่าต้องส่งมาให้สำนักทะเบียนกลางคนออกเลขและปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือตั้งแต่พฤษภาถึงตุลาคมเนี่ยยังไม่มีเลขกลับไปไม่ว่าจะเป็นการลงรายการสัญชาติไทยตามระเบียบ 43 แล้วก็การลงรายการสัญชาติไทยตามมาตรา 23 และแถมยังจะมีเลข 13 หลักจากกระบวนการที่รัฐมนตรีท่านยงยุทธให้สถานะบุคคล ที่เป็นสัญชาติไทยตามมาตรา7ทวิและก็บุคคลที่ได้รับอนุญาตอยู่ถาวรในประเทศไทย มันถั่งโถมไปที่งานของสำนักบริหารการทะเบียนตรงนี้คือประเด็นสำคัญว่าชาวบ้านรออยู่และถูกจับตลอดเวลานี่คือเรื่องเลขอย่างเดียวนะครับ ขออนุญาตให้ทบทวนตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ ในเรื่องของหนังสือสั่งการที่เพิ่งสั่งไปแล้วก็เริ่มรับคำร้องวันนี้ ก็คือเรื่องของการขอสถานะบุคคลต่างด้าวและขอมาตรา7ทวิสัญชาติไทย ตาม7ทวีวรรค3ของบุตรที่เกิดในประเทศไทยเนี่ยผม ส่งเอกสารให้ผอ.มาโนชนะครับขอให้ทบทวนเอกสารขอให้ทบทวนกระบวนการเพราะว่ากระบวนการที่กำหนดไว้เนี่ยผมเกรงว่าท่านรัฐมนตรีอาจจะตกเป็นเหยื่อของการผิดกฎหมายเพราะเหตุแห่งการที่คณะกรรมการกลั่นกรองเรื่องสัญชาติตามมาตรา 25 เนี่ยไม่มีอำนาจที่จะพิจารณาตรงนี้แล้วมอบอำนาจให้ ใครพิจารณาผมไม่ทราบต่อไปแล้วก็ให้อธิบดีกรมการปกครองเนี่ยตอบว่าบุคคลตามมาตรา7ทวีวรรค2เนี่ยได้รับสัญชาติไทยต้องมาดูกระบวนการตรงนี้นะครับนั่นคือสิ่งที่ อาจจะผิดกฎหมายแล้วก็ขอความกรุณาว่าลดขั้นตอนลงไปแค่อำนาจของนายอำเภอหรือผู้อำนวยการเขตเช่นเดียวกับมาตรา 23 เพราะว่าคุณสมบัติซึ่ง กำหนดไว้แล้วตามประกาศผมไม่ห่วงเรื่องคุณสมบัติเพราะมันมาจากมติคณะรัฐมนตรีแต่ผมห่วงกระบวนการปฏิบัติครับ เนื่องจากเดิมเนี่ยขอ7ทวิมาถึงรัฐมนตรีบางรายมากกว่า5 ปี อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เราทราบกันดีอยู่นะครับแล้วก็ลดในเรื่องของการทุจริตถ้าหากว่ามีการตั้งคณะกรรมการภาคประชาชนขึ้นมาซึ่งพวกเราทำกันเป็นตัวอย่างทดลองที่ โคราชนะครับไปมาเมื่อวันก่อนนี้ คนสองข้างทางรถไฟหลังจวนผู้ว่า ประมาณสัก300คนทำไปได้แค่50กว่าคนเองด้วยเหตุแห่งปัจจัยหลายอย่างนะครับอันนี้ในเมืองใหญ่ๆนะครับแล้วก็ที่พื้นที่อื่นเนี่ย มีการทุจริตมีการ เรียกว่าไม่รับคำร้องอะไรเยอะไปหมดเลยนะครับก็อยากจะฝากว่าทบทวนว่าขอเป็นแค่อำนาจของนายอำเภอเพราะว่าถ้ามีคุณสมบัติครบตามกฎหมายแล้วเนี่ยอำนาจผูกพันตามหลักการของกฎหมายปกครองเนี่ยผมว่านายอำเภอมีศักยภาพครับแต่ว่ามีหลายท่านบอกว่านายอำเภอไม่มาตรฐาน พิจารณาไม่เหมือนกันแล้วอาจจะมีการทุจริตผมว่าเรื่องนี้แก้ได้แต่ถ้าหากว่าจะลดขั้นตอนตรงนี้ผมว่าเด็กซึ่ง เกิดหลังวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2535 ถึงวันที่ปัจจุบันเนี่ยมีจำนวนไม่เยอะที่พี่ประดิษฐ์บอก 300,000 คนเนี่ยผมว่าไม่แน่นอนครับเราไม่รู้นะครับแต่ว่าสำนักทะเบียนสามารถจะดีดตัวเลขออกมาได้ว่าตัวเลขทั้งหมดเนี่ยมีจริงๆเท่าไหร่เพราะว่าเด็กจำนวนหนึ่งเนี่ยมาตรา 23 ช่วยไปเยอะแล้วอันนั้นเดินตามปกติทุกวัน เหลือเพียงแค่กระบวนการที่จะมีเอกสารแสดงตัวว่าเขาเกิดในประเทศไทยอย่างไรหรือไม่อันนั้นกฎหมายว่าไปแต่พอนโยบายมาเนี่ยตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องของการออกหนังสือรับรองการเกิดซึ่งหลายอำเภอไม่รับสำนักทะเบียนต่างๆปฏิเสธก็ตามมาเป็นพวนซึ่งเรื่องนี้ต้องมีการศึกษาครับท่านประธานครับ
คือหลักการแจ้งการเกิดเนี่ยเจ้าบ้านเป็นผู้มีหน้าที่ตามหลักการทะเบียนราษฎร และ ไม่ว่าเขาจะเป็นสัญชาติอะไรมันก็จะต้องรับแจ้งการเกิดทั้งหมด นะครับ ตรงนี้แต่เข้าใจว่าคนประเภทที่เรียกว่าเขาเป็นพม่าเป็นอะไรเนี่ยพอเวลาไปแจ้งแล้วไม่รับเขาก็ไม่รู้จะพูดว่าไงเขาไม่มีสิทธิ์ที่
ใช่ครับ
จะเรียกร้องอ่ะนะ
ใช่ครับ
และตรงนี้ก็คือจุดหนึ่งที่เรา จะต้องคุยกับ NGO ซึ่งเขาเป็นคนเหมือนพี่เลี้ยงดูแลกลุ่มชนของเขาอ่ะในแต่ละที่แล้วสร้างตรงนั้นให้มันแข็งแกร่งขึ้นมาเป็นให้เกิดความเป็นธรรมอันนั้นก็อยากฝากดูด้วยนะฮะส่วนไอ้เด็ก 300,000 ที่ว่านี้ มันจะเอายังไงตกลง
ที่ผมกลับเรียนว่า300,000เป็นอย่างนี้ครับท่านครับคือมันมีตัวเลขของกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีการสำรวจเอาไว้แล้วมีเลขประจำตัวแล้วเนี่ยนะครับส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งก็คือบุคคลหมายเลข0ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็จะมีช่องทางเข้าสู่ระบบตามมติคณะรัฐมนตรีปี 53 ด้วยก็เป็นตัวเลขก็อย่างที่ท่านมานะว่าเนี่ยอาจจะไม่แน่นอนเพราะว่าการตรวจสอบระบบของเราเนี่ยนะครับใน กลุ่มชนที่เป็นชนกลุ่มน้อยอะไรพวกนี้บางครั้งก็ยังมีความซ้ำซ้อนกันอยู่ครับท่านครับเช่นบางคนเขาเคยได้เลขไว้แล้วแล้วก็พอมีการสำรวจอีกรอบหนึ่งตัวเองก็กลัวว่าตัวเองจะสำรวจครั้งที่แล้วตกไปก็มาแจ้งเพิ่มคนก็ยังซ้ำซ้อนกันอยู่พวกนี้ก็ยังมีอยู่ครับท่านครับก็ต้องกราบเรียนยอมรับว่าเป็นตัวเลขที่ไม่แน่นอนแต่เป็นตัวเลขที่ประมาณการที่สำนักสองสำนักของเราเนี่ยพยายามมาดูตัวเลขกันแล้วก็คาดหมายว่าเป็นเป้าหมายในการดำเนินการครับท่านครับ